หลังเกษียณแล้วกะว่าจะมาทำเนี่ยค่ะและตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงว่า เกษียณแล้วก็คงอยากจะให้อยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วก็ทำไปตามว่า อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นปลูกไว้รอนะคะที่เหลืออาจจะขายแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านค่ะ พื้นที่ประมาณ2 ไร่กว่า นะคะ ก็คงจะพอสำหรับคนหนึ่งคนที่ว่าจะใช้แรงงานหนึ่งคนหรือกับลูกอีก2 คนเพื่อจะมาดูแลตรงนี้คือไม่ต้องไม่หนักกับตัวเองมากเกินไปกะว่าถ้าเกษียณแล้วถึงจะมาทำอย่างเต็มที่นะคะตรงนั้นก็คงแบ่งเหลือแบ่ง ให้เพื่อนบ้านแล้วก็คงจะได้แบ่งขายบ้างความสบายใจนะคะว่า ทำแล้วก็คือโดยเราเป็นพื้นเพแล้วเราเป็นเกษตรกรพ่อแม่เป็นเกษตรกรก็เลยว่าหลังเกษียณแล้วก็คงจะคิดเหมือนกันทุกคนที่ว่าหันกลับมาสู่สามัญหันกลับมาสู่ด้านการเกษตรแต่ว่าถ้าให้ทำเป็น100 ไร่20 ไร่30 ไร่นะคงไม่ไหวเอาเฉพาะพอเพียงที่เราสามารถทำได้ด้วยแรงกายแรงใจหรือว่าแรงงานที่อยู่ในครอบครัวเราค่ะ